เอาละครับผมก็ใกล้เวลาเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าตู้แชงเนี่ยจะเข้ามาแล้วหรือยัง นะผมรอรีเลยครับสูตรตอนเที่ยง จะได้ผลหรือเปล่านะ เอารีครับผมเข้าอย่างเร็วเข้าให้ด่วนๆ
ワンピース
วันพีช
バウンティーラッシュ。
เบลตีรัดเสียงดูท่าทรงแล้วเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อัปเดตอย่างเร็วครับด่วนๆหมา เซิร์ฟล่มปะเนี่ยล่มไม่ล่มไม่รู้แต่ผมคิดว่าเราน่าจะเป็นคนเข้าแรกๆของเกมเลยนะครับเข้ามาเฮ้ยเข้ามายังไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเข้ามาก่อนเพื่อนเหรอเนี่ย ลีลี ลีไปก่อนกลับกลับกลับเข้ามาก่อนเพื่อน <laughs> เอ
ワンピースバウンティーラッシュ。
อมันต้องเปลี่ยนธีมแบบนี้
姉貴。
อ่าเนกี้มันต้องประมาณนี้แหละครับหกล่องนภาหมายถึงแบบเทพเจ้าหกทิศ สรุป battle challenge challenge battle ไม่ใช่เหรอ เอาละครับผมไปหาแชงด่วนๆห้าสิบเพชรแรกรู้จักหรือเปล่าเด้อ คุณล็อกห้าสิบเพชร จำไว้ให้ดี ฉันคนนี้คือ ผมแดงยังไงเล่า การันตีกี่เพชรไม่รู้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ เปิดตู้ไหนตู้นี้แหละหนึ่งสองกี่ step ไปแล้วครับผมร้อยเก้าสิบต่อหนึ่งสี่สิบเพชรแรกโอ้โหกล่องสามสองป่ะสามสองภูทองไปไอ้นุ่มสวยสี่สิบเพชรแรกนี่ออกมานี่คือจบเลยนะดึงสายวิ่งสายวิ่งยังไงเล่าสิ่งที่เราตามหา ตามหามาตลอดก็คือสายวิ่ง ไอ้สายโลกใครวะ คุซันไม่เอ้ยคุซันยังยังยังก่อน skip น่าจะมีแค่คุซันคนเดียวต่อไปครับห้าสิบเพชรที่สอง ต่อเนื่องเอ้ยเดี๋ยวเซิร์ฟจะล่มไม่ไม่นะไม่หาขี้ผมแดงนะมันต้องอย่างนี้ทองทองไหมหรือไม่ก็แดงก็ยังดีสวยสามสองสามสองไม่สามสองว่ะสิบสี่ภูสีขาวข้ามครับ ต่อเนื่องต่อเนื่อง rate การออกเท่าไหร่ไม่รู้เปิดผิดตู้หรือเปล่าก็ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ครับตอนนี้ สวยเป็นตี้ทอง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 คือใช่ เออสามสองมาสามสองมาสวยภูทองภูทองภูทอง เราเป็นภูสีแดงโอ้ยจะดีอยู่แล้วแต่ว่ายังมีโอกาส มันคือ ชะตาภูมิอาจเลี่ยงฮาคิโอ้ นี่ไงสายโล่ยังไม่ใช่อีกสายวิ่งสายวิ่งอยู่ไหนวะสายวิ่งเออโอ้ยโรบิน ไม่นะ สายวิ่งสีขาวน่าที่ฉันหมายถึงไม่ใช่แบบนี้ ผมแดงสวยโซโลจาเจนเบ กล่องไม้ ช่างไม้เปล่าธงแดง โอ้โหสิบสี่แต่ภูสีทอง อ่าเผื่อมาเผื่อมาเผื่อใครจะรู้ไงใครจะรู้ ใส่วิ่ง เออเออบาร์กี้ตามเพื่อนมาด้วยครับ ตามเพื่อนมาด้วยตามแชงมาด่วน สีขาวเลย สายวิ่งหน้า ยัง ยังล็อกเดอร์ สามสองหนึ่งไปครับ step ที่สองแล้ว เฮ้ยคนเดียวลูฟี่กล่องทองธงสีดำ กบ ยี่สิบเจ็ด ภูสี ขาวข้ามเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ลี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 กลับมาก่อนกลับมาก่อน rate การออกเท่าไหร่เนี่ยยังไม่รู้เลย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เซิร์ฟล่ม ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวดีลีลีกลับมากลับมา กลับมาไอ้ดุมอย่าพึ่ง ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ฮาคิแรงจริงๆ ผมแดง กลับมาครับกลับมากลับมา rate การออกเท่าไหร่เนี่ยไม่ผิดตู้นะ เดี๋ยว ไม่ขึ้นโชว์เลยเหรอ เฮ้ย ศูนย์จุดสอง เอาว่ะ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ไปครับไปครับ ผมแดงแชงคูดสามสองผู้สีทองไปผู้สีแดงเอาว่ะอย่างน้อยก็สามสองสายวิ่งสายวิ่งเทิร์นหน้า ขอเป็นสายวิ่งเทิร์นหน้า สายวิ่งโอ้โหหมัดเหรอยัง ยังหรอก วิ่ง วิ่งเทิร์นหน้าสเน็กแมนน่ะที่ฉันอยากเห็น สายวิ่งในตำนานยังไงเล่า ขอร้องละหนึ่งสอง เอาละเฟ้ย ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว สวยโอ้โหแต่ว่าไม่วุบวับว่ะแต่ว่าสามสองนะธงแดงเฮ้ยภูเอาว่ามีลุ้น มีลุ้นเลย ถ้าเป็นวิ่งแล้วก็ ถ้าเป็นวิ่งแล้วก็ มันคือใช่คือชัวร์สเน็กแมนสายวิ่งในตำนานน่ะ จะมีอยู่จริงสเน็กแมนน่ะ โอ้ไม่ ไม่สายวิ่งอะครับ ฮัลโหลเดี๋ยว วิ่ง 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 ฮึบโอ้โหยังขาว ลีลี ลีก่อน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 เฮ้ยแชงเข้าเกมมายังเนี่ย ฮัลโหล ผมว่าแชงน่าจะเข้ามาแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเราเนี่ยยัง ฮึบ อุ้ยเข้าเกมมาแล้วนี่ไงสายวิ่งสีขาว จงมาซะเถอะแชง มาโชว์ฮาคิยังไงแล้ว ฮาคิของผมแดงเน่ะ
行くぞ。
เอาละ เอาละ เท วา อาสัน คามุสลี ฮึบสวยธงสีทองสามสองไป สามสอง สามสองเออ เป็นตี้เป็นตี้เฮนด้าสเน็กแมนด้าสเน็กแมนด้าโอ้โห จะภูทองก็ไม่ทองสักทีเมื่อไหร่มันจะครบสูตรครบแก๊ง แต่ยัง โอ้โหแคคเกอร์ไม่นะ ใส่วิ่งอะครับ ขอสักตัวหนึ่งเถอะหน้าแช็คน่ะ นี่โอ้โหโล่อีกอะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะเป็นวิ่ง โอ้โห ขอวิ่งด่วนๆเลยครับขอวิ่งด่วนๆเลยสายวิ่ง คามุสลิ คามุสลิ คามุสลิเถอะหน้าแช่ง สีขาวหน้าสายวิ่งเซิร์ฟก็จะล่ม เพชรก็จะเปิดแทงก็จะออก เข้ามาเถอะหน้าแช่ง โหย เอาละ ดูอย่างทรงละ แชงผมแดงเนี่ยเราต้องบัตรแดงปะเนี่ย ศูนย์จุดสอง หน้า มีอยู่จริง โอ้โห โอ้โห บ้าเอ้ย step สุดท้ายแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง ฮึบ คามุซาริ สวย ขอเถอะหน้าขอเถอะหน้า ห้าสิบเพชร สุดท้ายแล้ว สามสองเออขอให้เป็นภูทองถ้าภูทองมานี่คือแบบครบสูตรครบแก๊ง บึ้มภูทองโอ้ ยังจะเป็นภูขาวอีกเหรอ โอ้โหคือไม่เปิดโอกาสให้เป็นแบบ โอ้โหสายโล่อีกใครเนี่ยยุตัดคิดเฮ้ยถ้าคิดมาแสดงว่าใกล้ละเฮ้ยเฮ้ย คามุซาริ
わらわは何をしようと
โอ้โหโบอา โอ้โหใส่เว้ย เฮ้ยมันใกล้แล้วนะถ้าคิดมานี่คือแบบถ้าคิดมาเราก็ต้องเจอแชงปะ ถ้าคิดมาแล้วก็ อีกสี่สิบเพชรหน้าสี่สิบเพชรเธอหน้าแถมแถมแถมถือว่าเป็นของฝากแล้วกัน แล้วนี่ก็คือโอ้โหจบเลย โอ้ดูจากทรงแล้วอ่ะเก็บเพชรไว้ตัวต่อไปด้วยดีกว่านะครับดูจากทรงแล้วเนี่ยก็คง ไม่พ้นเลดการ์ดสินนะ ไม่เปลี่ยนไปเลยนะแชง ฮาคิแรงจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าแชงเนี่ยการันตีเท่าไหร่โอ้โหแต่ว่าอยู่ถึง สี่สิบสามวันกันเลยทีเดียว เฮ้ยอยู่ถึงแบบเดือนตุลาคมเลยเหรออยู่นานจะจัดนะครับแชงตัวนี้ โอ้โห เรามาดูครับว่าแชงเนี่ยการันตีเท่าไหร่นะครับถ้าเราเปิดบัตรแดงเนี่ยบัตรแดงเก้าครั้งเลย เราต้องเปิดเราต้องเหมาบัตรแดงสินะบัตรแดงราคาเท่าไหร่เนี่ยพันสี่ชัวร์ดูจากทรงละ ขอให้เป็นแปดร้อยเหอะแปดร้อยห้าสิบน่าจะโอเคป่ะถ้าราคานี้โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โหแพงอยู่เนี่ย ถ้าว่าเราต้องเปิดบัตรแดงเก้าบัตร แล้วก็ เราต้องใช้อีกแปดก็คือนี่ก็คือเราเปิดสอง step ซึ่งเราก็เปิดไปครบแล้วแหละ บัตรแดงที่เราไปเปิดของแชงมาเมื่อกี้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอุ้ยเกิน เกินเลยแหละนะครับเราได้มาเกินเลยนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เราเหลือแค่บัตรแดงอย่างเดียว นะครับก็ต้องรอลุ้นบัตรแดงอีกทีนึงละกันดูจากทรงละ ไหลเย็นนี้เนี่ยก็ต้องไม่พ้นบัตรแดงสินะ เท่าแบบว่าเสียเพชรน้อยที่สุดเก้าบัตรบวกกับสอง step ก็จะเป็นสามร้อยแปดสิบแต่ถ้าเป็นเพชรเพียวๆเนี่ยแชงจะการันตีอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับใช้เพชรเพียวๆนะครับโอ้โห คามุสลีรอบนี้เนี่ยผมก็คือตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับแชงคามุสลีดูจากทรงไม่พ้นบัตรแดงสินะ ก็ต้องใช้ไปไปใช้บัตรแดงแล้วก็รอลุ้นเย็นนี้แล้วกันนะครับผมว่าจะได้กี่ตัวนะครับก็ขอให้ทุกคนเปิดได้แล้วกันนะผมสูตรตอนเที่ยงเนี่ยดูจากทรงแล้วคงคงออกยากสินะ โหเอ้ยให้ตายสิ